ก็อยู่กับผม Buster Funny Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวแอปอัดหน้าจอนะครับ ก็คือ REC Pro นั่นเองนะครับผมแอปนี้หลายๆคนก็คงรู้แล้วนะครับ ว่าใช้ยังไงก็ part ที่แล้วผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับผมซึ่งวิธีโหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะ Link ไว้ข้างใต้นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน Pro นั่นเองนะครับผมส่วนเวอร์ชันฟรีเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสาม นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งจุดแปดจุดสาม นะครับซึ่งเวอร์ชันที่ผมเอามาให้เนี่ย Pro เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสาม เช่นเดียวกันนะครับผมนี่นะครับผมโอเควิธีโหลดก็คือเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ Link ให้เลยนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับผมนะพอติดตั้งเสร็จก็เปิดแอปขึ้นมานะครับนี่เปิดแอปขึ้นมาจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็คือเวอร์ชันฟรีเนี่ยจะกดตรงบุ๊บบวกไม่ได้นะครับผมมันจะกดแล้วมันจะเด้งๆเป็นเวอร์ชันให้เราซื้อนะครับผมนี่ก็คือปรับให้ปรับง่ายๆเลยครับ อันนี้คือความชัดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ คูณ เจ็ดสองศูนย์ นะครับผมอันนี้คือ bitrate ก็คือความชัดของวิดีโอนั่นเองนะครับผมเราเอาสักสิบนะครับถ้าเราเป็นอ่าเกมนะครับ แต่ถ้าเป็นรีวิวแอปแบบนี้ก็คือ แปด ก็พอนะครับ ส่วนอันนี้คือเวลามันอันได้สูงสุดก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองครับ ส่วนอันนี้คือเสียงนะครับ ถ้าเราติ๊กเนี่ยจะมีเสียง แต่ถ้าเราไม่ติ๊กก็จะไม่มีเสียงพูดนะครับผม เวลากดก็กดตรงนี้นะครับผม เนี่ยกดตรง stop เนี่ย แต่ถ้าเป็นของผมมันจะขึ้น แต่ถ้าเป็นแบบถ้าเรายังไม่ได้อัดเนี่ยจะขึ้นว่า record นะครับผม โอเคก็คร่าวๆก็ราวๆนี้นะครับ ถ้าผู้ชมอยากดูอีกนะครับผม อยากดูวิดีโออีกก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กันด้วยนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ